อเล็กซานดร้ากลับมาเจอกัน เรียกได้ว่าบอยวันบันเทิงนั้นได้กล่าวกลางรายการว่า พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ เบลล่าราณี ได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากัน จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้อง ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ล่าสุดเป็นรูปอิโมจิร้องไห้ และคอมเมนต์ภาวนาว่าข่าวการเลิกลาครั้งนี้ ขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น โดยเบลล่าก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยได้บอกว่า ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสองคนรู้จักกันมานานแล้ว เรียนรู้ศึกษากันมาตลอด แต่เมื่อเรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ก็มาตกลงปรึกษากันว่า จะเป็นพี่น้อง รายละเอียดขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ เรียกว่าปรับสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยค่ะ สำหรับภาพที่ชาวเน็ตแชร์ออกไปที่เห็นทั้งคู่ยังไปทานข้าวด้วยกันนั้น เบลล่าชี้แจงว่าเป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้ว ส่วนประเด็นมือที่สามยืนยันว่าณตอนที่คุยกับเวียร์ เพื่อลดสถานะจากคนรักมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใย ไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน ถามว่าทำไมตนเข้มแข็งขนาดนี้ เจ้าตัวบอก เพราะเลิกกันด้วยความเข้าใจกันและครอบครัว ทำให้เข้มแข็ง สุดท้ายเบลล่าขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่ส่งมาให้ ล่าสุดทำเอาแฟนๆ ปลื้มปริ่มไปตามๆกัน เมื่อคู่พระนางของละครเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขงเวียร์ ศุกลวัฒน์ และอเล็กซานดร้า ธิดาวรรณบุญช่วย นักแสดงสาวชาวลาวได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าแม้ละครจะผ่านมาสิบปีแล้ว แต่ทั้งสองคนยังดูสวยหล่อไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย ถ้าทั้งคู่ได้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีก